สวัสดีครับพบกับช่องโจ้รุ่งเรืองชาแนลนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูกหวย นะฮะคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามนะครับวันนี้เราก็มีโชคส่งท้ายปีนะครับสองแปดกับหนึ่งเก้า เรียบทั้งคู่ เออหวยมาจากไหนไม่ใช่จากผีจากสางหรืออ่าคนใบ้หวยทั้งหลายแหล่ครับ เมื่อเช้ามานั่งวิเคราะห์ข่าวครับ วิเคราะห์ข่าวนะครับว่า เหตุการณ์ที่ดังที่สุดในเดือนนี้ก็คือเรื่องที่ผู้ว่าสมุทรสาครติดโควิดนะครับ วันที่มีข่าวออกมาก็คือวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็ในช่วงของปีหกสามปีนี้ ข่าวดังที่สุดก็คือข่าวเรื่องโควิด สิบเก้า ก็ซัดไปเลยครับหนึ่งเก้า ไม่เหลือครับลาบคาบครับสองแปดหนึ่งเก้า นะครับก็ วันนี้ดวงเฮงๆครับ นะฮะ เฮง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 เย้ <laughs> เย้ นะครับ ถูกไม่เยอะครับถูกไม่เยอะแต่มันคือโชคท้ายปีครับมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับนี่จุดเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ บรรยากาศแบบหนาวๆแบบนี้นะครับโอ้โหใครถูกหวยก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูกรางวัลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ทุกๆคนนะครับ
ดูได้ว่านี้
โจ้รุ่งเรืองชาแนลก็ขอแสดงความยินดีแบบสุดๆเลยนะครับอืมก็ถือว่าใครได้ก็เป็นโชคส่งท้ายปีครับปีหน้าก็ จะต้องเจอแต่สิ่งดีๆนะครับก็ขอโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทอง ในปีวัวใช่ไหม <laughs> ปีหน้าปีอะไรน่าจะเป็น ปีอะไรนะครับไปดูนะฮะถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ <laughs> นะครับ ปีวัวปีหน้าเป็นปีวัวครับเป็นปีวัวนะครับ ก็คลิปนี้เป็น วีล็อกสั้นๆนะฮะมาแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย